สวัสดีครับ พี่แบงค์ครับ
สวัสดีค่ะพี่เปียกแล้วก็สวัสดีพี่น้องแมงเม่าสำราญทุกท่านเลยค่ะ
อ่าแบงค์ตามติดหุ้นปันผลเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้
ใช่แล้วค่ะ
หุ้นกลุ่มธนาคารประกาศงบออกมาแล้ว เราจะทำไงกันต่อครับ หลังจากที่งบเป็นประกาศออกมาแล้วครับแบงค์
เมื่อเราดูงบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ดูตัว อี พี เอส สำหรับอของทั้งปีของปี หกสี่ แล้วก็มาเทียบดู อี พี เอส ปี หกห้า ด้วยค่ะ อี พี เอส คืออะไร อี พี เอส ก็คือ earning per share ก็คือกำไรต่อหุ้นนั่นเองค่ะ
อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอเค เดี๋ยวเราก็มาด
ครับ
ู
อืม
เปิดโพยหุ้น
ก่อนก่อนก่อนจะเปิดโพยนะแบงค์แนะนำตัวเองเผื่อคนที่ยังไม่เคยฟังคลิปเรานะ
ได้เลยค่ะ แบงค์ชาลินีนิพันธ์พงศ์นะคะ หรือแบงค์แมงเม่าสำราญนั่นเองค่ะ ก็เป็นทีมงานแมงเม่าสำราญนะคะ ก็พี่เปียกก็มีทั้ง Facebook ค่ะ ที่ชื่อว่าแมงเม่าสำราญ แล้วก็ YouTube ชื่อว่าพี่เปียกแมงเม่าสำราญด้วยค่ะ สามารถที่จะไปกดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ แล้วก็ตามติด เราก็จะมีคลิปดีๆมานำเสนอให้สำหรับแฟนเพจด้วยค่ะ
โอเคครับ
ช่วงนี้ก็คือ เขากลุ่มธนาคารนะคะ ก็ประกาศงบกันออกเรียบร้อยแล้ว
อ่า ครับ
นี้เราก็มารีวิวดูกำไรของ ปีที่แล้วกันนะคะค่ะ เมื่อเราได้กำไรปีที่แล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะ คาดการณ์ปันผลสำหรับครึ่งปีแรกได้ ค่ะ แล้วก็นอกจาก
คำว่าปีที่แล้วก็คือสองศูนย์สองหนึ่งนะ หรือสองห้าหกสี่
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ
เออประกาศงบออกมาเรียบร้อยแล้ว เรามีปีสองห้าสองศูนย์สองศูนย์สองศูนย์ให้เทียบด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าเผื่อใครอยากจะได้ข้อมูล แต่อันนี้เราเอามาจากคนอื่นนะ เอามาจาก ไลน์ at New นะ
ใช่ค่ะ อันนี้ให้เครดิต ไลน์ at News ค่ะพี่เปียอือหือ
พอเราได้ตัวเลข อี พี เอส หรือ Earning per share หรือกำไรสุทธิต่อหุ้นมาแล้วของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เราก็จะมาหาดูว่าในเขาจะจ่ายปันผลจากผลประกอบการปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ยเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
อ่ะเชิญเลยครับ
อือหือ โอเค ก็อันนี้เป็นตัวกำไร ต่อหุ้นนะคะ ทั้งปีค่ะ ค่ะทีนี้ ไฟล์ต่อไปเนี่ยแบงก์ก็ เอาตัวคาดการณ์ค่ะ คาดการณ์ปันผลของทั้งปี หกห้า เนี่ยมาให้เลยค่ะ อันนี้รวมทั้งปีแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวแบงก์จะอธิบายว่าครึ่งแรกจ่ายเท่าไหร่
ครับ
ครึ่งหลังจ่ายเท่าไหร่ค่ะ
อืม
มาเริ่มกันเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นสรุปหน้าตาของคาดการณ์ปันผลหุ้นกลุ่มธนาคารค่ะ ประจำปี ประจำปีนี้เลย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ครับ
ตัวแรกเลยค่ะ ที แคป ค่ะ หรือว่าธนาคารธนชาติค่ะ คาดการณ์ปี หกห้า เนี่ย ให้ทั้งหมดประมาณ สาม บาทค่ะ
เราใช้คำว่าน่าจะจ่ายแล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเขารอเขาประกาศจริงอีกทีหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะอ่า
อืม
ครึ่งปีแรกเนี่ย บาทหนึ่งบาทแปดสิบสตางค์ค่ะพี่เปียกค่ะ
อืม
ก็ส่วนใหญ่คาดการณ์คือจะจ่ายประมาณช่วงเมษาถึงพฤษภาค่ะ
อืมอืมอืม
อือหือ ส่วนครึ่งปีหลังก็ประมาณบาทยี่สิบสตางค์ค่ะ
ครับ
อันนั้นต้องรอรองบของปีหกห้าก่อนค่ะ หมายถึงตัวครึ่งปีหลังอีกบาทยี่สิบสตางค์นะคะ
ครับ
อืม แล้วค่อยจะมาจ่ายช่วงประมาณกันยายนของปีหกห้าค่ะ เพราะฉะนั้นสรุปรวมแล้วทั้งปีนะคะ ที่ธนชาตก็คาดการณ์กันนะคะ ว่า จะให้ปันผลสามบาทต่อปีค่ะ
ครับ
ค่ะ สรุปก็ถ้าราคาโซนสามสิบแปดบาทนะคะ ก็จะให้ปันผลประมาณเจ็ดเกือบประมาณตีเป็นกลมๆนะคะ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยค่ะพี่เปียก
ครับครับ
ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวกำไรต่อหุ้นของปีที่แล้วนะคะ ประมาณห้าบาทนะคะพี่เปียกค่ะ
อืม
แต่ที่แบงค์ไปแกะมาดูอันนี้คือ อี พี เอส ปีหกห้าที่แบงค์ดูเนี่ยแบงค์เอามาจากตัว Consensus ค่ะ เดี๋ยวก็อธิบายหน้าตาของ ไอ เอ เอ Consensus ให้ดูนะคะ มีธนชาติเนี่ยมีมีนิดนึงคือรอรีวิวงบด้วยอะค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็คือเหมือนปีหกห้าให้ประมาณคาดการณ์กำไรต่อหุ้นประมาณ สี่จุดเก้า บาทค่ะ
อืม
อือฮึค่ะ แล้วก็ target เป้าหมายประมาณ สี่สิบ บาทค่ะ
อันนี้เอามาจาก Consensus นะ
อือฮึ
พี่พี่อธิบายเพิ่มนิดนึงอธิบายเพิ่มเติมจากแบงค์นิดนึงคำว่า
ค่ะ
อี พี เอส ปีหกสี่ก็คือทำเสร็จไปแล้วนะ ห้าจุดหกสี่ เนี่ยประกาศเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูในใน
ห้าจุดสี่
การวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์เขามองว่าปีหกห้าจะกำไรเท่าไหร่ใช่ไหมมันได้มาตัวเลข สี่จุดแปดแปด ก็แปลว่ามันลดลง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ปันผลของปีหน้ามันอาจจะลดลงก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวยังไงดูรอดูงบ
อืม
quarter หนึ่ง quarter สอง quarter สามอีกทีก็ได้นะครับอันนี้คร่าวๆให้เป็นข้อมูลเฉยๆ
ค่ะ เดี๋ยว ใช่ เดี๋ยวแบงก์ก็คอยจะตามติดให้ทุกๆไตรมาสอยู่แล้ว แล้วก็มารีวิวกันค่ะ
สรุปว่าธนาคาร ทีแคป
ค่ะ ธนชาต
เรา คาดว่าน่าจะจ่ายสักประมาณสามบาท
ต่อปีค่ะ
วันนั้นราคาที่สามสิบแปดบาทซื้อได้เพราะ
เพราะเราจะได้ปันผลประมาณ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะพี่เปียก
โอเคครับ
แล้วก็ตัวต่อไปเลยค่ะ ทิสโก้ค่ะ ค่ะ ทิสโก้เนี่ยที่ คาดการณ์นะคะ ยังคาดการณ์อยู่ว่าปีหนึ่งจ่ายแค่ครั้งเดียวค่ะ ประมาณช่วงเดือนเมษายนค่ะ ปีละครั้ง แต่ให้ถึง
อืม
หกจุดแปด บาทเลยค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทิสโก้นะคะ โซนราคา เก้าสิบหก บาทค่ะ ให้ปันผลทั้งปี หกจุดแปด ดังนั้นสรุปก็คือจะให้ปันผลประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยค่ะพี่เปียกค่ะ ถ้ามาดู อี พี เอส เอ่อ เทียบปีที่แล้วกับปีนี้จะเห็นว่าปีนี้เนี่ยกำไรต่อหุ้นมากกว่าค่ะ
อืม
แล้วก็เป้าหมาย เป้าหมายราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาทเลยค่ะพี่เปียกค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสรุปนะคะ ทิสโก้โซนราคา เก้าสิบหก บาทจะให้ปันผลประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยค่ะ แล้วก็ราคาเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ บาทค่ะ
โอเคครับ
ตัวต่อไปกันเลยนะคะ เค เค พี หรือว่าเกียรตินาคินค่ะ ธนาคารเกียรตินาคินค่ะ ทั้งปีนะคะ คาดการณ์นะคะ ให้ปันผลประมาณ สามจุดสองห้า ค่ะพี่เปียกค่ะ อือหือ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกียรตินาคินโซนราคา หกสิบห้า บาทนะคะ ค่ะ เราจะได้เปอร์เซ็นต์ปันผลประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ แล้วมาดูกำไรต่อหุ้นนะคะ เทียบปีที่แล้วกับปี หกห้า นี้ค่ะ ก็กำไรต่อหุ้นมากกว่าค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ราคาเป้าหมายเนี่ยอยู่โซนราคา เจ็ดสิบสอง บาทค่ะพี่เปียก
โอเค
ตัวต่อไปกันเลยค่ะ ธนาคารกรุงเทพค่ะ หรือว่า บี บี แอล ค่ะ บี บี แอล เนี่ยคาดการณ์ทั้งปีนะคะ ให้ปันผล ห้าจุดแปด บาทค่ะ ห้าจุดแปด เนี่ย โซนราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเนี่ยค่ะพี่เปียก ก็จะให้ปันผลประมาณ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ทั้งปีค่ะ อืม แล้วก็มาดูกำไรต่อหุ้นกันนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยได้ สิบสามจุดเก้า ค่ะ ปีนี้เขาคาดว่าจะได้กำไรต่อหุ้นประมาณ สิบห้าจุดห้า ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ราคาเป้าหมายเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะพี่เปียก
ครับ
อ่า มาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ เอส ซี บี ค่ะ ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ อือหือ คาดการปี หกห้า เนี่ยให้ถึง เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด บาทเลยค่ะพี่เปียก
อืม
อือฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ โซนราคา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาทค่ะ ก็จะให้ปันผล ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยค่ะ แล้วเรามาดูกำไร ต่อหุ้นกันบ้างนะคะ กำไรสุทธิเนี่ยก็ปีที่แล้วเนี่ยได้มา สิบจุดสี่เจ็ด ค่ะ ปีนี้เขาคาดการณ์ว่าจะได้ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหก ค่ะ เพราะฉะนั้นราคาเป้าหมายอยู่ที่โซนแถว หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ อืม มาดูตัวสุดท้ายกันนะคะ กสิกรไทยค่ะ เคแบงค์ ค่ะ เคแบงค์ เนี่ยคาดการณ์ก็คือให้ปันผลประมาณ สี่จุดห้า บาทต่อปีเลยค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นพี่ เคแบงค์ โซนราคา หนึ่งร้อยสามสิบหก บาท ก็จะให้ปันผลประมาณ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่เปียก แล้วก็กำไรสุทธินะคะ ต่อหุ้นก็จาก สิบห้าจุดแปด ค่ะ ปีนี้ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบเจ็ดจุดสอง ค่ะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของพี่ เค แบงค์ ค่ะ ก็อยู่โซน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะพี่เปียก นี่ก็เป็นสรุปคาดการปันผลหุ้นกลุ่มธนาคารนะคะ ของปีนี้ค่ะ
โอเค พี่สรุปการใช้ตารางนี้อีกทีนะครับสำหรับท่านลูกค้าแล้วก็ท่านที่สนใจเรื่องหุ้นปันผล เออแล้วมันมันมีหุ้นกลุ่มปันผลกลุ่มธนาคารเนี่ยที่จ่ายปันผลทุกปีอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็สนใจในแต่ละตัว ตอนนี้เราเลือกมาให้ดูเนี่ยประมาณหกตัว สิ่งที่เราให้ไว้ก็คือราคา ราคาปัจจุบันนี่แหละครับ กับ คาดการณ์ว่าปันผลในปีนี้ครับ ที่เขาจะจ่ายเดือนมีนาเมษาแล้วก็อีก quarter หนึ่งเอแถวแถวกันยาเนี่ยเท่าไหร่ รวมแล้วเท่าไหร่ มันถ้าเทียบแล้วเนี่ยจะได้ปันผลกี่เปอร์เซ็นต์ เราให้ earning per share หรือกำไรสุทธิไว้ที่เขาทำจบแล้วนะครับ ที่ประกาศแล้วเนี่ยตาม list หกสี่เลย แล้วเราก็ให้ข้อมูลไปด้วยว่าปี หกห้าเนี่ยนักวิเคราะห์ ที่มาจากตลาดไอ้คณะ analyst consensus เนี่ยเขาให้ไว้ที่เท่าไหร่ แล้วราคาเป้าหมายเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกเล่นหุ้นประเภทนี้เราดูที่ราคาเป้าหมายก็ได้ครับ เห็นว่าราคาเป้าหมายตัวไหนที่มันมีเป้าหมายสูงสูง upside สูงสูงก็เรียก upside สูงสูงนะครับ เราอาจจะเลือกก็ได้ครับ อย่างเงี้ยเราบอกว่าเฮ้ยเรายังไม่เราไม่สนใจ ที แคป แต่เราจะซื้อแบงก์กรุงเทพได้ไหมบอกได้ เพราะว่า เป้าหมายของราคาหุ้นในปีนี้มันสูงพอสมควร เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะได้ทั้งปันผล แล้วก็ได้จาก Capital Gain หรือส่วนต่างของราคาก็มีสูง อันนี้คือวิธีการใช้งานตารางนี้ที่แบงค์ทำมานะครับ ผมทวนให้อีกทีนะครับ อ่าเชิญต่อเลยครับแบงค์ครับ
ค่ะพี่เปียกอ่าเมื่อพี่เปียกบอกว่าบางทีราคาเนี่ย บางจุดเนี่ยมันยังไม่ใช่หรืออะไรเงี้ยค่ะค่ะก็มีมีตัวนี้ด้วยค่ะก็คือจุดซื้อกรณีถ้าเกิดตลาดตกใจหรือหุ้นตัวนั้นเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรที่แบบอ่าทำให้มันเกิดอ่า แพนิคลงมาเนี่ยค่ะพี่เปียกค่ะ
ครับครับ
นี่ก็เป็นตารางที่เป็นราคาที่ถ้าเกิดเห็นนะคะถึงไม่ถึงเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพตลาดแล้วก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยพื้นฐานของหุ้นตัวนั้นนะคะ
ครับ
ค่ะโซน ค่ะเดี๋ยวถ้าเราเปิดกราฟดูโซนนี้ก็จะอยู่เส้นประมาณเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันค่ะพี่เปียก
โอเคสมมุติ
อือฮึ
อันนี้คือสมมุติว่าถ้าราคาลงไปตรงนี้
ใช่ค่ะ
ผลตอบแทนเงินปันผลมันจะขยับขึ้นทันทีเลยถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะพี่เปียกขยับมาประมาณถ้าพี่ดูก็ขยับมาประมาณเกือบอ่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยส่วนใหญ่
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะก็อันนี้ให้ไว้เผื่อราคาปัจจุบันไม่ชอบ อยากรอให้มันตกแรงๆ สมมติว่ามีเหตุการณ์ตกแรงๆ แล้วราคาเห็นตามนี้ก็ท่านก็สามารถซื้อได้เลยเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่าทีนี้ที่เมื่อกี้เราคุยกันเกี่ยวกับตัวราคาเป้าหมายค่ะพี่เปียกแล้วก็ตัว
อ่า
กำไรต่อหุ้นสำหรับของปีนี้ค่ะเนี่ยค่ะก็เป็นหน้าตานี้ตัวแรกคือ
อืม
ทิสโก้ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็เมื่อกี้ที่บอกไปแล้วนะคะกำไรต่อหุ้นของปีนี้ประมาณเกือบเก้าบาทเลยแล้วก็เป้าหมายอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทค่ะก็ทุกบูธส่วนใหญ่ก็โดยส่วนใหญ่ก็แนะนำซื้อค่ะพี่เปียก
ครับ ครับ
อืมเมื่อเราดูตรงนี้แล้วโอเค เราก็กลับมาดูที่ กราฟทางเทคนิคกันค่ะ
ครับ
ค่ะ เส้นเส้นตรงนี้เป็นโซนแนวรับนะคะที่แบงค์ทำเอาไว้ให้ค่ะเพราะฉะนั้นเกิด เกิดทิสโก้เนี่ยโซนราคา เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เนี่ยค่ะค่ะก็จะให้ปันผลประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่เปียก
อืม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 
ค่ะแล้วก็ถ้าลงมาโซนนี้นะคะถึงไม่ถึงนี่ก็คืออย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ค่ะ
ถ้าถึงก็ซื้อได้เลยถูกไหมถ้าถึงก็ซื้อได้เลย
ก็โซน ใช่ค่ะโซนนี้ค่ะ เก้าสิบถึงเก้าสิบสอง นะคะก็ให้ประมาณ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลยเนาะค่ะ
ครับ
นี่ก็เป็น ที แคป นะคะค่ะก็มีเพิ่งมีอัปเดตแค่เอ่อสองโบรกเท่านั้นนะคะอย่างที่ดูกันก็คือปีนี้กำไรต่อหุ้นน่ะลดลงประมาณเหลือ
ครับ
สี่จุดแปดแปด ค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ราคาเป้าหมายก็ประมาณเกือบสี่สิบบาทค่ะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย ที แคป ต้องรอบางทีถ้าถ้าจะเอาแบบว่าเอา capital gain หรือว่ากำไรจากราคาหุ้นนะคะก็ลองให้ราคาลงมาแรงๆหรือถ้ายังไม่สนใจเนี่ยก็ต่อรองราคาไว้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะค่ะแต่ถ้าคนที่สนใจรับปันผลคาดการณ์ประมาณสามบาทต่อปีอะค่ะค่ะเพราะฉะนั้นตัว
โอเคครับ
ที แคป เนี่ยถ้าโซนราคาสามสิบแปดบาทก็ให้ปันผลประมาณเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะพี่เปียก
โอเค
อือฮึ แต่ถ้าลงมาโซนนี้นะคะก็ให้ประมาณ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อืมอืม
อืม ค่ะ เนี่ยค่ะก็เหมือนเราเอาทั้ง fundamental นะคะคือคือพื้นฐานแล้วก็เอากราฟทางเทคนิคมาช่วยจับจังหวะในการเข้าซื้อค่ะ มาดูตัวต่อไปดีกว่าค่ะ
ครับ ครับ
ก็ธนาคารกรุงเทพค่ะอือฮึค่ะก็เนี่ยที่ดูกำไรกำไรสุทธิค่ะก็เพิ่มขึ้นค่ะประมาณ สิบห้าจุดห้า แล้วก็ราคาเป้าหมายก็เกือบหนึ่งร้อยหกสิบบาทเลยค่ะ
อืมอืม
อือฮึ อืมเพราะฉะนั้นเรามาดูกันค่ะก็โซนแนวรับอะค่ะจะอยู่ที่ประมาณร้อยต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยค่ะค่ะก็ดูได้ค่ะ
อืมอืม
ถ้าโซนแถวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทให้ปันผลประมาณ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอเค
อืม ค่ะ แล้วก็ถ้าลงมามากๆเลยนะคะตรงจุดเนี้ยค่ะหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสามก็คือเก็บได้เลยค่ะ
อืม
ก็ให้ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม
หุ้นชุด A ถ้าคำนวณดูแล้วถ้าได้ปันผลประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เก็บได้เลยค่ะ
ครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะเคาะเคาะซื้อเลย
อืม ใช่ เพราะว่าราคาเป้าหมายก็ประมาณเกือบร้อยหกสิบบาท โอเค ไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าค่ะ อืม เกียรตินาคินค่ะ อืม ปีนี้นี่คาดว่างบดีทั้งปีเลยนะคะ ที่ไปสืบมาค่ะ
อืม อืม
ก็กำไรต่อหุ้นก็ประมาณเกือบแปดบาทเลยค่ะ เป้าหมายราคาประมาณเจ็ดสิบสองบาทค่ะพี่เปียก
อืม
อือฮึส่วนใหญ่ก็แนะนำซื้อกันนะคะ ค่ะ แล้วเรามาดูกราฟทางเทคนิคกันค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าย่อลงมาโซนหกสิบห้า หกสิบหกค่ะ โซนนี้ให้ปันผลประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะพี่เปียก อืมค่ะ เกิดย่อแรงๆนะคะ ถึงเส้นสองร้อยวันแถวนี้ค่ะ ก็จะได้ปันผลประมาณ ห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มี
ครับ
อัพไซด์ให้ด้วยค่ะ
อืม
อืม เรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ธนาคาร เอส ซี บี ค่ะ ไทยพาณิชย์นะคะ ค่ะ กำไรสุทธิก็ประมาณ สิบเอ็ด บาทนะคะ ปีนี้ เป้าหมายราคาค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก บาทเลยค่ะ อ่า ค่ะ ทีนี้เรามาดูกราฟทางเทคนิคกันบ้าง โซน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนี่ยค่ะ ที่ เอส ซี บี ค่ะ อ่าฮะ ที่ เอส ซี บี ให้ปันผลประมาณ โซน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พี่เปียก อือฮึ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อืม
ประมาณ อือฮึ แล้วถ้าโซนเห็นอีกราคาหนึ่งก็โซน หนึ่งร้อยสิบสาม บาทก็ให้ปันผลประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู เนี่ยค่ะ อันนี้กราฟทางเทคนิคนะคะ มาดู ตัวต่อไปกันเลยค่ะ อ่า ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ธนาคารกสิกรไทยค่ะ ค่ะ ปีนี้นี่มองกำไรสุทธิ สิบเจ็ด บาทเลยค่ะพี่เปียก แล้วก็เป้าหมายเนี่ยถึง
ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเลยค่ะ
อืม
เนเจอร์นิสัยที่ อ่า ธนาคารกสิกรไทยเนี่ย ถ้าเวลาฝรั่งเข้าเนี่ย ราคาเขาค่อนข้างที่จะแบบ เร็วแรงค่ะ อืม อือฮึ อันนี้นะคะ โซนราคา หนึ่งร้อยสามสิบหก บาทจะให้ปันผลประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ถ้าเห็นราคาโซน
ครับ
หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ ปันผลประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะแต่ว่าอัพไซด์เนี่ยค่อนข้างเยอะประมาณ
ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะพี่เปียก
ครับ
ค่ะ โอเค นี่นะคะ ครบจบแล้วค่ะ สำหรับ รีวิวงบหุ้นกลุ่มธนาคารพร้อมปันผลค่ะ
แบงค์ชอบตัวไหนมากที่สุดอะที่พูดมาสามสี่ตัวเนี่ย
ที่ดูแบงค์ชอบเกียรตินาคินค่ะ เคเคพี
อืม
ค่ะพี่เปียก
โอเคครับ
ค่ะ
โอเคถ้าอันนี้เป็นความเห็นของแบงค์นะครับก็ลองไปหาข้อมูลประกอบ นะครับที่เรา present มา
ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะเปิดพอร์ตเพื่อ เก็บหุ้นปันผลสูงกันค่ะ ก็สามารถสแกน ไอ ดี ไลน์ นี้ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวแบงค์จะแนะนำวิธีขั้นตอนการเปิดพอร์ตค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าพี่เปียก็จะมีคำแนะนำในการเก็บหุ้นปันผลในห้องปันผลด้วย ซึ่งแบงก์ก็จะคอยอัปเดตข้อมูลต่างๆนี้ค่ะ ให้สำหรับลูกค้าค่ะในห้องปันผลค่ะ
อืม
อือฮึ
โอเค วันนี้โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับวันนี้
เรียบร้อยค่ะ ฝากแคปชั่นไว้นะคะ ชวนวิ่งก็ไม่ค่อยว่างค่ะ แต่ถ้าชวนกินปิ้งย่างหมูกระทะอาจัดไปค่ะ ว่างเสมอค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับแบงค์ครับ เจอกันสัปดาห์หน้าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ